หวาน ไม่ใช่ไม่ใช่ความจริงหรอกมันไม่ใช่นะ
กินอะไรจ๊ะ
เออเออ พ่อซื้อมาให้นะครับทุกคน
ซื้ออะไรมาให้ครับ
เงาะเงาะมาให้นะครับ
เหรอ
ใช่
เงาะเย็นๆก่อนนอนจ้ะ
ใช่ อย่าลืมกินด้วย
จิวไม่ลองชิมสักคำเหรอครับ
ไม่กินหนูชิมไปเมื่อกี้ตอนบนรถ
อืมพี่เจลฟินมากเลยตอนนี้อืม
แม่วิตามินซีมันอยู่ไหน
ก็อยู่ในผลไม้เนี่ยสิ
ในนี่เหรอ
ใช่ครับ
ต่อจิ๊กซอว์ไปเนี่ยก็เหมือนที่พ่อกับแม่ของผู้ต้องหาที่บอกกับเรานะฮะ ก็คงทะเลาะกับพ่อมา
โอ้โอ้
ไอ้
แล้วก็ชวนเพื่อนมาหาที่กินเบียร์
โอ้ย
ไม่รู้จะไปกินที่ไหนก็เลยเปิดโรงแรมม่านรูด
โอ้ย อะไรอ่ะ
ดูด
กินเบียร์
ดูทำไมอ่ะ
สุดท้ายโรงแรมแห่งนี้มีหาย
ดูดน้ำหวาน
โอ้ย
ไปซื้อเซเว่นทำของเขาตกแตก
เป็นปลาแซลมอนเหรอ
เพราะฉะนั้นคนที่จะให้ข้อมูลได้อีกคนหนึ่งเนี่ยก็คือคนที่
อันนี้เป็นเงาะนะคะทุกคนแม่ปอก
อยู่กับผู้ต้องหาในห้องในโรงแรมม่านรูดห้องนั้น
เปลือกแล้วแม่ก็หั่นเป็นชิ้นนะคะเพราะว่าน้องไม่ชอบกินเยื่อที่มันติดอยู่ตรงเม็ดนะ
ที่ไปกินเบียร์ด้วยกัน นะครับ
แม่ก็เลย
ถูกต้องตำรวจเนี่ยตาม
ปอกแล้วก็หั่น
แม่ครับแม่ครับแม่หั่นเหรอ
ตั้งแต่ตอนเช้าที่ไปเปิดห้องแล้วล่ะเพื่อตามหานายกวินเนี่ย
พี่เจลแปด แปดขวบนะคะครั้งแรกเพิ่งเคยกินเงาะนี่แหละแต่เกิด
ที่เรียกตัวมาให้ข้อมูลอีกรอบนะครับล่าสุดเพิ่งมานะ
แม่
มา
ครับที่สน.
ครับหนูอยากกินเงาะอ่ะ
พหลโยธินครับท่านผู้ชมครับ
อ่า
ชื่อนายอุรางนะ
เจล
เขายืนยันว่าเขาก็เป็นผู้ชายปกติธรรมดานี่แหละแค่ไปเปิดห้องกินเบียร์กับเพื่อน
คำหนึ่งลูก อ่าลองชิ้นหนึ่งก่อนชิ้นหนึ่งก่อน
ไม่รู้จะไปเปิดที่ไหน
อ๋อ โอเคไหนแน่
หวาน
หาที่กินเบียร์
ได้บ้วนทิ้งปะ
ก็เปิดโรงแรมม่านรูดกินประมาณอย่างนั้น
ไม่ได้อ้วน
อ๋อ
นี่ฮะ
ทิ้งหนูกัดน้อย
นายอุรางนะครับตำรวจสน.
อ๋อหนูกัดน้อยหนูกัดเอาโอเค
พหลโยธินเชิญตัวมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะ
เป็นไงพี่เจล กูดหรือแบร์
หลังจากที่นายกวินที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
กูด
อร่อยเลยกับคุณจิว
ออกไปยิงพนักงานร้านสะดวกซื้อเสียชีวิต
<laughs> คุณจิวเป็นไงครับคุณจิวอร่อยไหม
แล้วก็ต่อไปยิงคนป่วยโควิด
ได้
สิบเก้า
ได้
เสียชีวิตอีกนายอุรางบอกว่าเขาเข้าไปดื่มเบียร์กับนายกวินในห้องที่โรงแรม
อ้าว ชิ้นที่สองผ่านไปแล้วครับทุกคนโอ้โหกินโชว์เพื่อนๆเลยนะครับ
มันร้อนอ่ะ
ม่านรูดแห่งนั้นจริง
ไม่ร้อนอะไรหรอร้อน
นะ กินกันไปสิบสามขวด
มันเย็น ไม่ใช่มาม่าเฮ้ย
เย็นหรือร้อน
กระทั่งตัวเขาเนี่ยหลับไป
มันลื่น
อ๋อมันลื่นโอ้โหเรารู้
แล้วเขาสะดุ้งตื่น
เมื่อกี้
วิธีการเคี้ยว
ตอนตีสี่
พอหนูพอหนูกลับมาปุ๊บมันติดข้างหลังอ่ะ
ตื่นเพราะตำรวจมาปลุก ถึงรู้ว่าเอ้า กวินที่กินเบียร์อยู่ด้วยกันน่ะ
แม่ครับแม่ไหนครับแม่
ออกไปยิงคนตายเหรอเนี่ย นี่ฮะ
แม่แม่แม่หนูอยากกินอีกแม่หั่นหน่อยใช่ไหม
แล้วกวินก็หนีไป นี่ครับ เดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะเขาพูดอะไรไว้เล็กน้อยนะครับช่วงที่เจอกับสื่อมวลชน
ได้ครับ กินให้หมดก่อน จิวไปนั่งฝั่งนู้นไปเออฝั่งนู้นไปแม่ถ่าย
นั่งฝั่งนู้นดีกว่า
โอเค
อ่ะ
อ่ะ เออ จับดีๆนะ
นี่มันลื่นอ่ะ
อ่ะหนึ่งสองปึ๊บ
<laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่าเดี๋ยวที่เหลือตำรวจคงจะขยายผลกันต่อไปเรื่องมูลเหตุนะครับ
อืมเป็นไงครับ
อร่อยวิตามินซีร่างกายทุกคนอย่าลืมกินกันนะครับ
อ่า ทุกคนต้องทำอะไรครับ กดอะไร
อืม ต้องกินต้องกินต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่
ได้
และ